สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่ในช่องเซียนสล็อต69นะครับวันนี้อยู่ใน Mahjong Ways 2นะฮะทุน100นะครับผม โอเคเริ่มเป็น bet 5แล้วกันฮะหมุน auto ไป30หมุนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอคนละ1ไลค์แล้วกันฮะเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กๆอายุต่ำกว่า18นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ดันไปยาวๆฮะคุณผู้ชม มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆค่อยๆเล่นไป ใจร่มๆใจร่มๆ โอเคสวย นี่ไงฮะ ได้อยู่นะเพื่อนดันไปเรื่อยๆฮะ ก็คือปล่อยมันไหลอะหา bet ที่แบบโดนๆหน่อยเวลาที่เล่นก็อยู่ที่ description นะครับหรือว่าด้านล่างนั่นเลยนะครับใต้คลิปอะนะฮะกดอ่านที่คำอธิบายได้เลยนะครับทุกคนผมแปะไว้ให้ทุกคลิปนะฮะ เฮ้ยขยับเก้าอี้นิดนึง ใครที่ไม่รู้เวลาเล่นนะครับรบกวนอ่านนิดนึงนะไม่ใช่แบบมาเม้นบอกว่าอะไร บอกให้หาเวลาบอกเปลี่ยนเวลาเล่นแต่ไม่บอกเวลาคืออะไรงง พยายามอ่านด้วยนะครับผมดูด้วยนะผมแปะไว้ให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะฮะทุกคน หาจังหวะเล่นดีๆครับเว็บไหนมันก็ ไม่รู้อะผมก็ยังไม่แปะแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันอะ <laughs> ผมก็เล่นไปเรื่อยของผมอะ หาไปก่อนช่วงนี้หาไปก่อน ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน โอเค ได้มา300กว่าบาทแล้ว ฟิลิปปินส์เข้าฮะมา ฟิลิปปินส์เข้านี่ต้องอาศัยมันแบบ combo สวยๆนะ combo แบบแน่นๆอะ combo ไม่แน่นนี่น่าจะยากอยู่ฮะ ใครสวย เฮ้ย โอเค <coughs> 2 บาททุกคนโอ้น้ำตาจะไหลฟิลิปปินส์เข้าอย่างดี combo ไม่มาเลยฮะนี่แหละครับสภาพถ้า combo ไม่เข้านะ combo ไม่ตึงพอก็จะประมาณนี้แหละฮะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็เรื่อยๆอยู่ได้แน่นอนดูทรง เอาไปอีก bet 10แล้วกัน30หมุนนะทุกคน แล้วค่อยเปลี่ยน bet เล่นไปฮะ <coughs> เดี๋ยว bet ที่ใช่มันก็มา โอ้34โอเคสวย เฮ้มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะทรงเริ่มดีแล้วทุกคน <laughs> นี่มาเด้ สวย ไปต่อ18ได้อยู่ ใครเสียบ่อยๆก็ลองเปลี่ยนเกมเล่นหรือหาเวลาเล่นใหม่ๆดูแล้วกันนะทุกคน ผมเชื่อว่ามันเกมมันก็มีมานานแล้วเนาะคนดูน่าจะแบบ รู้วิธีรู้อะไรแล้วเนาะเทคนิคอะไรต่างๆการ เล่นการอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับ สวย35โอ้ย365แค่มาวะ ทุนเมื่อทุนเราเยอะนะเราก็จะสามารถแบบทำให้ทุนที่แบบ มันเยอะอยู่แล้วนะครับทำให้มันทวีคูณได้นะ มันก็ ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าทุนเราเท่าไหร่นะทุน100ได้ 1,000 อะไรเงี้ย พอได้ 1,000 แล้วเราก็สามารถทำ 1,000 เนี้ยให้แบบให้มันเยอะขึ้นให้ได้อะไรเงี้ย ทำไปนะครับค่อยๆเล่นไปหา bet เปลี่ยน bet ไป ตอนนี้จังหวะผมมาอยู่มันกำลังไหลฮะทุกคน ทรงมันกำลังได้ ว่าทรงดีจัดเลย <coughs> โอ้ย187เอ้ยคอมโบไหลดีจัดอะคูณ5เนี่ย <coughs> ปวดตูด โอเค สวย40อ๋อ scatter มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อีก2ครั้งฮะ ครั้งหนึ่ง โอ้โห <laughs> 1,500 บาททุกคนเฮ้ยมันต้องไปต่อแล้วแหละผมว่าเนี่ย bet 30เลยแล้วกันนะทุกคน ขออนุญาตยัด bet หนักฮะ <laughs> ของแท้ของแท้ โอเค ส่งเกมเดียวทุกคน นี่ไง <coughs> เอา scatter มาลูกพ่อ ทำให้เด็กมันดูฮะ10หมุนฟรีๆ สไตล์การเล่นผมก็ประมาณนี้นะทุกคนค่อยๆเล่นไปค่อยๆปั้นทุนปั้น bet ไปเรื่อยๆฮะใจเย็นๆไปฮะไม่ต้องรีบ ใครจะรีบก็ปล่อยไปฮะแต่เราไม่รีบฮะเราปล่อยฮะเราไหลอย่างเดียว จังหวะดีจังหวะได้จังหวะโดนเนี่ย เจอกันเลย7หมุนฮะ เฮ้ยสวย186นี่ไงมาเด้ อีก5หมุนฮะเพื่อนๆ โอเค คอมโบดีนะทุกคนดูดิโอ้โห 3,000 โห โอ้ย เลิกเลยได้นะเนี่ยทุกคนเอาจริงๆอ่ะ โอ้โห 4,400 เฮ้ เกือบหมื่นทุกคน โอ้โห 10,000อยู่ไม่ไกลเลยนะไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าจะเอานี่ก็น่าจะเอาได้นะเกมแตกดีจัดเลย ไหลดีมากทุกคนช่วงเนี้ย โอเค2หมุนฮะ นี่ไงมาเด้816มาเด้ มันได้บอกแล้วมันได้ฮะทรงมันดี โอ้ย พอแล้วมั่งนี่ โอ้โห ไปฮะเบ็ด30เลยต่อฮะ อ๋อไป 30เลยต่อ ไปลุยต่อไป30ยาวๆ <coughs> ผมว่าพอดีกว่าไหมมาจบฟรีนี้ผมพอเลยดีกว่า ฟรีเกมปิดฉากฮะทุกคน ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ โอ้โหเกมไว้ละเริ่มเกมไว้ละเริ่มแปลกๆแล้วทุกคน เกมไว้จัดเลยดิ โอ้โหรู้แล้วชะตาโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Mahjong Ways 2นะครับกำไรก็เยอะมากนะครับผม ซึ่งก็เท่าที่เห็นนะฮะหรือจะเชื่อนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ